สวัสดีค่ะ แล้วก็สวัสดีพี่เหมาด้วยนะคะ
ครับ ดีครับ
วันนี้ค่ะทางโชว์รูมฟอร์ด อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระราม ห้า มีโอกาสส่งมอบรถให้กับลูกค้าอีกหนึ่งท่านค่ะ สอบถามพี่เหมาค่ะ ซื้อรถกับทางพี่หยกเป็นยังไงบ้าง
เป็นไง ก็ดูดีครับ บริการดีครับ
การจองเข้ามานานไหมคะพี่
ไม่มีอ่า จองไม่นานนะ
ไม่นาน
ครับผม
อ๋ออ่าพี่เจอพี่หยกที่ไหนเอ่ย พูดคุยกันทางไหน
เราเจอกันที่ไหน ที่ในเพจในเพจในเพจครับก็อยู่ที่เอ่อเคลียร์เคลียร์เคลียร์ไปก็เจอ
<laughs> โอเค โอเคเคลียร์ไปก็เจออุ้ยแบบนั้นเลย
ครับ หาง่ายหาง่าย หาง่าย
<laughs> โอ้หาง่ายอ๋อก็คือเอ่อด้วยความที่อยากจะซื้อรถอยู่แล้วเราก็เลยเลื่อนฟีดดู
ครับ ครับผม ครับ
อ่าแล้วก็วันนี้มาดูตัวรถเราเป็นยังไงบ้างคะพี่เหมา
นี่ก็ เอ่อไม่เหมือนที่คิดดีกว่าที่คิดอืมประทับใจดี
ดีดีดีทางไหน
ก็สวยสวยครับสวย
<laughs>
ดูดู
ค่ะ
บึกบึนดี
อืมดู
ครับ
ก็ได้ตามคำขอไหมคะ
ได้ได้
ได้ตามคำขอเลย
อืมแต่ยังไม่ยังไม่ยังไม่เช็คดูไม่ดูเลยน่าจะน่าจะได้มั้ง
<laughs> น่าจะอ๋อแล้วคันนี้การยื่นไฟแนนซ์นานไหมคะพี่เหมา
งั้น น่าจะมันอาทิตย์หนึ่งได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ
อาทิตย์หนึ่งอ่า
นานไหมครับอาทิตย์หนึ่งถือว่านาน
อาทิตย์หนึ่งก็ยังไม่ถือว่านานค่ะเพราะว่ามันอาจจะติดเสาร์อาทิตย์ด้วยอะไรอย่างนี้อ่าแล้วก็ในกรณีนี้พี่เหมาประกอบอาชีพอะไรคะ
ใช่ใช่ อ๋อทหารรับการทหาร
อ๋อรับราชการรับราชการแล้วก็เลยเลือกเป็นคันนี้ทำไมต้องเป็นฟอร์ดรุ่นนี้คะพี่
ครับ อัน อ๋อ ดูดูดีบึกบึนอืม
เออดูดีบึนแล้วก็เห็นเออพี่เหมาบอกว่าเป็นคันแรกด้วย
เออ ใช่ครับครั้งแรก
อ่าถ้างั้นก็ต้องถามว่าทำไมต้องเป็นฟอร์ด
ชอบมั้ง
เจ้ามา
<laughs> อยากเปลี่ยนแนวครับเพราะว่า เอ่อที่ที่บ้านมีหลายมี มีหลายยี่ห้อแล้ว
อ๋อมีหลายรุ่นก็เลยลองเปิดใจเป็นรุ่นนี้ดูบ้าง
ครับผมครับ ครับใช่ครับ
อืมเป็นอีกหนึ่งเสียงค่ะ จากลูกค้าค่ะที่ไว้วางใจออกรถกับทางโชว์รูมฟอร์ด อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระรามห้าค่ะ ก่อนที่จะให้ทางที่ปรึกษาการขายฝากถึงคุณลูกค้าค่ะ อยากสอบถามพี่เหมาอีกหนึ่งเรื่องโชว์รูมของเราเป็นไงบ้างคะ การบริการการต้อนรับ
ดีครับ ดีทุกอย่างเลยครับ กาแฟอร่อย
กาแฟอร่อยใคร ห้ามพลาดห้ามพลาด
ครับ เชิญชวนครับ
ค่ะเดี๋ยวให้พี่หยกค่ะ ฝากถึงคุณลูกค้าคนสำคัญของเราด้วยค่ะขออนุญาตนะคะ เชิญเลยค่ะ
ค่ะหยกก็ขอขอบคุณพี่เหมานะคะที่ให้หยกดูแลในการออกรถครั้งนี้นะคะแล้วหยกก็บริการให้เต็มที่เลยขอบคุณนะคะขอให้ขับขี่ปลอดภัยนะคะพี่ขอบคุณค่
ครับ
ค่ะขอบคุณค่
ะ
สาธุครับผมครับ
ะ สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ ฟอร์ดพระรามห้าขอบคุณค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะ